10 ซีรีส์ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปี 2024 หลังจากละครจีนระลอกแรกในปี 2024 ของแต่ละค่ายได้เริ่มทยอยออกอากาศ เช่น เซียนกระบี่พิชิตมารภาค 4 ที่ออนแอร์ทางไอฉีอี้ เซียนกระบี่เปิดผนึกพิชิตชะตา ที่ออนแอร์ทาง WeTV และรักไม่เคยจางไปจากใจ ออนแอร์ทาง True ID ต่อมาละครจีนระลอกที่ 2 ก็เริ่มเปิดเผยรายชื่อและเตรียมกำหนดวันฉาย ต่อไปนี้คือ 10 ซีรีส์จีนที่มีกำหนดเข้าฉายในช่วงเทศกาลตรุษจีน มีเรื่องไหนบ้างไปดูกันเลยนะคะ 1. ซีรีส์ Amidst a Snowstorm of Love ซีรีส์ Amidst a Snowstorm of Love นำแสดงโดยอูเหล่ยและจ้าวจินม่าย เป็นการดัดแปลงจากนวนิยายชื่อเดียวกันของโม่เป่าเฟยเป่า ซึ่งจะฉายรอบปฐมทัศน์ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ผู้เขียนทำหน้าที่เป็นผู้เขียนบทเอง กำกับโดยหวงเทียนเหลิน บอกเล่าเรื่องราวของหลินอี้หยาง รับบทโดยอูเหล่ยและอินกัว รับบทโดยจ้าวจินม่าย ที่พบกันในคืนพายุหิมะ และค่อยๆ ถูกดึงดูดเข้าหากัน นับตั้งแต่ประกาศคัดเลือกนักแสดงละคร ก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง เคมีระหว่างอูเหล่ยและจ้าวจินม่ายนั้นแข็งแกร่งมาก และเพื่อที่จะฟื้นฟูงานต้นฉบับอย่างซื่อสัตย์ ทีมงานถึงกับไปถ่ายทำที่ประเทศฟินแลนด์เป็นพิเศษ ซึ่งทำให้ละครเรื่องนี้เป็นที่คาดหวังอย่างมาก 2. ซีรีส์สูตรลับรักรสหวาน เป็นละครแนวโรแมนติกที่ผสมผสานอาหารเลิศรส นำแสดงโดยนางเอกหน้าใสจางเหมียวอี ซึ่งได้รับความนิยมเมื่อปีที่แล้ว ประกบคู่กับพระเอกเซี่ยปินปิน ที่เคยรับบทนำในละครออนไลน์หลายเรื่องมาก่อน แต่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เนื้อเรื่องบอกเล่าเรื่องราวของหลี่นาย เด็กสาวผู้มีความสามารถ เรียนทำอาหารรสเลิศภายใต้ปรมาจารย์ที่มีมีดทำครัวระดับ 5 ดาว อย่างไรก็ตาม เธอไม่คาดคิดว่าปรมาจารย์จะพ่ายแพ้ให้กับเชฟเจียงเจีย ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามเชฟชื่อดัง และมีดทำครัวระดับ 5 ดาวก็ถูกนำไปเป็นถ้วยรางวัล หลี่นายจึงยอมปลอมตัวเข้าไปในค่ายศัตรู เพื่อช่วยเจ้านายของเธอให้ได้มีดทำครัวที่เป็นตัวแทนของเกียรติยศกลับคืนมา เพื่อวันหนึ่งจะเอาชนะเจียงเจียเชฟชื่อดังผู้ท้าชิงได้ แต่สุดท้ายเธอก็ติดกับดักตัวเองเข้าเสียได้ ละครเรื่องนี้อิงจากอาหารจีนแบบดั้งเดิม มือใหม่ในโลกแห่งการทำอาหารและการต่อสู้เพื่อความเป็นเจ้าโลก ที่ใช้ทั้งไหวพริบและความกล้าหาญออนแอร์ไปเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา 3. ซีรีส์ As Beautiful As You สำหรับซีรีส์ As Beautiful As You ได้เลือก
谭松韵、
และ
徐凯、
มาสร้างเคมีความฟินร่วมกัน ซึ่งส่วนใหญ่ผลงานที่นำแสดงโดย
谭松韵、
มักมีเรตติ้งที่ดีมาโดยตลอด ทั้งนี้ซีรีส์ As Beautiful As You และกู้ภัยรักนักดับเพลิง ดัดแปลงมาจากนวนิยายของจิวเยเว่ซือ ซึ่งมีตัวละครที่เชื่อมโยงถึงกัน ตัวละครของ
徐凯。
คือนัดบอดของหวังฉูหรันในเรื่องกู้ภัยรักนักดับเพลิง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพ จี้ซิงหญิงสาวผู้มีความสามารถด้านเทคโนโลยีลาออกจากงานบริษัทมาเริ่มทำตามความฝันก่อตั้งธุรกิจ แต่ก็เกิดปัญหาขึ้น ตอนนั้นเองหานติง ประธานหนุ่มสุดหล่อก็ให้ความช่วยเหลือโดยการออกเงินทุนให้จากหุ้นส่วนธุรกิจที่ปรึกษาและเพื่อนนำไปสู่ความใกล้ชิด และเรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นเช่นไร สามารถติดตามได้ที่ WeTV 4 ซีรีส์ Xiao Ri Zi ซึ่งยังไม่มีชื่ออังกฤษอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นซีรีส์โทรทัศน์แนวดราม่าชีวิตครอบครัวของจีนเรื่องใหม่ที่กำลังจะออนแอร์นำแสดงโดยถงเหยาและเฉินเสี่ยว เคมีของทั้งคู่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวและดูดี กำกับโดยอันเจียน สร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกันของอี้เป่ย ผู้เขียนนวนิยายเรื่อง A Little Mood for Love ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี มีกำหนดออกอากาศทาง CCTV และเครือข่าย Tencent Video เนื้อเรื่องบอกเล่าเรื่องราวของกู้มอลี่ และจูจิ้งเฉา ที่ดิ้นรนจากบ้านเกิดมาตั้งถิ่นฐานและเริ่มต้นครอบครัวในเซี่ยงไฮ้ อย่างไรก็ตาม การแต่งงานของพวกเขานำมาซึ่งปัญหามากมาย ชีวิตที่เรียบง่ายก็เต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งสองจึงตัดสินใจหย่าร้าง แต่ในอนาคตก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย จนในท้ายที่สุดพวกเขาก็เอาชนะความยากลำบากร่วมกัน และกลับมาแต่งงานกันใหม่อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้พวกเขามีภูมิคุ้มกันในการก้าวจับมือไปด้วยกัน 5 ซีรีส์ Gone With The Wind โครงเรื่องค่อนข้างน่าดึงดูด ผสมผสานความหวาดระแวง อาชญากรรม และความรักแบบพี่น้องเข้าด้วยกัน เป็นการดึงนักแสดงสาวถงเหยาจากมันก็แค่ 30 และจางซินเฉิงจากถักทอรักที่ปลายฝันมารับบทบาทนำ ละครเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายของจิ๋วเย่ซี และบอกเล่าเรื่องราวของนักเรียนชายมัธยมปลายคนหนึ่งที่ตกหลุมรักนางเอกที่แต่งงานแล้ว เนื้อเรื่องของนวนิยายต้นฉบับมีความละเอียดอ่อน ดังนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ โดยเรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ ที่เรียบง่าย และมีความเป็นอนุรักษ์นิยม หนานหย่ารับบทโดยถงเหยา มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและจิตใจดี แต่เธอมักจะถูกนินทาจากชาวบ้านข้างเคียงบ่อยครั้ง และคนที่สร้างข่าวลือก็คือสามีของเธอและเมียน้อย โดยผิวเผินดูเหมือนสามีของหนานหย่าจะเป็นคนซื่อสัตย์ แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงและเจ้าชู้ หรือแม้กระทั่งการใช้ความรุนแรงในครอบครัว โจลั่ว รับบทโดยจางซินเฉิง นักเรียนมัธยมปลายวัย 18 ปี ที่ตกหลุมรักนางเอก แต่ไม่สามารถปกป้องเธอได้ หนานหย่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางออก และท้ายที่สุดก็วางแผนที่จะฆ่าสามีจอมวายร้ายของเธอ ละครเรื่องนี้ออกอากาศทางยาวคือนะคะ 6 ซีรีส์ South to North นำแสดงโดยไป๋จิ้งถิง และจินเฉิน เป็นละครแนวสืบสวนอาชญากรรมย้อนยุค ที่กำกับโดยเจิ้งเสี่ยวหลง และเขียนบทโดยเกาหม่านถัง เป็นเรื่องราวในช่วงปลายทศวรรษ 1970 บนรถไฟไอน้ำจากหนิงหยางไปยังฮาร์บิน นายตำรวจหนุ่มหวังซินกำลังเดินทางท่ามกลางผู้โดยสารที่พลุกพล่านเพื่อปฏิบัติหน้าที่อย่างมีสติ เขาเข้าใจผิดคิดว่าหมาขุยตำรวจรถไฟเก่าเป็นผู้ลี้ภัย จากการไม่ชอบหน้ากันกลายเป็นการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ในการรักษาความปลอดภัยสาธารณะของทางรถไฟ 7 ซีรีส์ In Blossom เป็นละครย้อนยุคแนวสืบสวนสอบสวน ตัวละครของนางเอกหยางไฉเวยรับบทโดย
鞠婧祎。
มี2ตัวตน ด้านหนึ่งเธอเป็นหญิงสาวที่ดุร้ายและอำมหิต มีหน้าตาอัปลักษณ์ด้วยรอยแผลเป็นที่น่ากลัวบนใบหน้าของเธอ และในทางกลับกัน เธอใช้ชีวิตปิดบังตัวตนของตัวเอง โดยพึ่งพาการชันสูตรพลิกศพ ส่วนทางด้านพระเอกมีชื่อว่าพานเย่ รับบทโดย
刘学义。
เป็นผู้พิพากษาสุดหล่อของมณฑลเหอหยาง ซึ่งในอดีตพระเอกและนางเอกเคยทำสัญญาแต่งงานกันตั้งแต่เด็ก และชะตากรรมของทั้งสองก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในวันแต่งงานครอบครัวของนางเอกถูกฆ่าตาย และเธอถูกบังคับให้แปลงโฉมเพื่อหลบหนี หลังจากแปลงโฉมแล้วนางเอกก็สวมบทบาทเป็นตัวร้าย และเข้าหาพระเอกโดยแสร้งทำเป็นสาวบ้ากาม ทั้งสองทำงานร่วมกัน เพื่อไขคดีและเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง จนต่างฝ่ายต่างตกหลุมรักกัน 8 ซีรีส์ตี๋เหรินเจี๋ยไขปมปริศนา เป็นละครแนวสืบสวนสอบสวนเช่นกัน ซึ่งได้ทีมนักแสดงนำที่แข็งแกร่งอย่างโจอี้เหวยและหวังลี่คุน ทั้งคู่ต่างก็เป็นนักแสดงที่มีฝีมือยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีนักแสดงสมทบได้แก่ จางรั่วหยุน เฉินตูหลิง และจงฉูซีเข้าร่วมอีกด้วย โดยโครงเรื่องบอกเล่าเรื่องราวในสมัยบูเช็กเทียน ราชสำนักประกาศการแต่งตั้งและถอดถอนขุนนาง ตี๋เหรินเจี๋ยที่กำลังต้องการผลงานต้องออกเดินทางไปยังเมืองห่างไกลทางตะวันออก อาศัยพรสวรรค์ในการไขคดี เขาแก้ปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เมื่อเจาะลึกลงไปพบว่าคดีมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเองเดินทางไปทั่วแผ่นดินราชวงศ์ถังไขคดีแปลกๆนับไม่ถ้วน สุดท้ายย้อนกลับฉางอันเพื่อพบกับบิดา พ่อลูกจึงได้ร่วมมือกันแก้ไขวิกฤตที่พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อในเมืองฉางอัน ซึ่งมีรายงานว่าละครเรื่องนี้มีทั้งหมด 66 ตอน โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ซีซั่น มีกำหนดออนแอร์วันที่ 6 กุมภาพันธ์ทางยาวคือ 9 ซีรีส์ชุดมังกรหยกปี 2024 เป็นโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์ที่ทางเทนเซ็นเรียกว่าเป็นจักรวาลกำลังภายในของกิมยง มีความพิเศษที่ครั้งนี้ถูกสร้างออกมาเป็นซีรีส์และมินิซีรีส์ถึง 5 ชุด เล่าเรื่องราว 5 ภาค โดยซีรีส์หลักจะใช้ชื่อว่าผู้ภักดีเลือดเหล็ก ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของก๊วยเจ๋ง รับบทโดยสื่อชาและอึ้งยง รับบทโดยเปาซ่างเอิน มีความยาว 30 ตอน สำหรับมินิซีรีส์ย่อยอีก 4 ตอนจะประกอบไปด้วย มารบุรพาพิษประจิม ราชันทักษิณยาจกอุดร ประลองกระบี่ที่หัวซาน และคัมภีร์เก้าอิม ซึ่งมินิซีรีส์เหล่านี้จะมีความยาวประมาณ 6-8 ตอน รวมความยาวทั้งหมด 60 ตอน โดยมีดาราชื่อดังมารับบทสำคัญสำคัญในซีรีส์อาทิ โจอี้เหวย รับบทเป็น มารบุรพา เกา เหวยกวง รับบท อาวเอี้ยงฮง และเหอรุ่นตง รับบทเป็นอั้งชิกกง เป็นต้น แม้จะมีนักแสดงชื่อดังมากมาย แต่ชาวเน็ตกลับมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยดีนัก เกี่ยวกับโลกแห่งศิลปการต่อสู้ของกิมยง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรีเมคขึ้นใหม่ หากไม่มีไฮไลท์หรือ special effect ที่ทันสมัยก็จะกลายเป็นละครที่ถูกเปรียบเทียบได้ง่าย และ 10 ตำนานแมวขาวแห่งศาลต้าหลี่ เป็นละครตลกเบาสมองที่มีทีมสืบสวน ซึ่งดัดแปลงมาจากมังงะ และอนิเมะชื่อเดียวกัน นำแสดงโดย
丁禹兮。
และโจฉี เรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง และบอกเล่าเรื่องราวของลี่ปิง ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองครักษ์แห่งต้าหลี่ ได้รับฉายาว่าองครักษ์แมวขาว ซึ่งเดิมทีหลี่ปิง มีน้องชายชื่อหลี่เป่า แต่หลี่เป่าถูกฆ่าตาย เขาจึงได้สวมรอยเป็นน้องชายมาสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตาย และได้นำทีมสืบคดีปริศนาต่างๆ สามารถรอติดตามได้ทางไอฉีอี้ นี่คือ 10 ละครจีนที่มีกำหนดเข้าฉายในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ